เรื่องย่อละคร เพลงรักเจ้าพระยา ช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมจะพาผู้ชมครื้นเครงไปกับบรรยากาศย้อนยุค ที่เต็มอิ่มไปด้วยบทเพลงลูกทุ่งสุดไพเราะ ในละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้ เคล้าเสียงเพลงฟอร์มยักษ์ เพลงรักเจ้าพระยา กับการพลิกบทบาทสำคัญของพระเอกอารมณ์ดี เต๋อ ฉัฐวิทย์ ธนเสวี ในมาดพระเอกนักบู๊ ที่จะโคจรมาประกบคู่กับนางเอกหน้าหวาน มะปราง อาริสา ขุนแขวง เป็นครั้งแรก ร่วมด้วยนักแสดงที่จะมาร่วมสร้างสีสันอีกคับคั่ง อาทิ บอส โตนนท์ ปาล์ม ศุภชัย ปุยฝ้าย ณัฐพัฒน์ ปุ๊ มนตรี ส้มเช้ง สามช่า ควบคุมการผลิตโดย ธงชัยประสงค์สันติ จากค่ายพอดีคำ เอนเตอร์เทนเมนต์ กำกับการแสดงโดยสยาม น่วมเศรษฐี เพลงรักเจ้าพระยา เป็นเรื่องราวของโทนเจ้าพระยา หนุ่มหน้ามนอารมณ์ดีที่เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรี เพื่อประกวดร้องเพลงล่าเงินรางวัล โดยมีคู่แข่งคนสำคัญ คือ ทับทิม หญิงสาวที่หนีการคลุมถุงชนมาประกวดร้องเพลงเช่นกัน แต่ระหว่างการแข่งขันเกิดเหตุยิงกันขึ้น เมื่อตำรวจบุกเข้ามาในงานหลังมีข่าวลือว่า ราชอังกูลจอมโจรต้มตุ๋นจะมาปล้นเงินรางวัลในงานนี้ ติดตามชมเรื่องราวของโทนเจ้าพระยาที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ซาบซึ้งกินใจ พร้อมรับฟังบทเพลงสุดไพเราะที่จะมาขับกล่อมให้กึกก้องไปทั่วลำน้ำเจ้าพระยา ได้ในละครพีเรียดแอคชั่น เพลงรักเจ้าพระยา มีคิวออกอากาศเร็วๆนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด